แต่เรื่องที่เราจะเรียนจริงๆในวันนี้ก็คือเรื่องของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงใบเลี้ยงคู่นะครับซึ่งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยนักเรียนคิดว่ามีความแตกต่างกันยังไง
มีครับ
อ่ามียังไงครับ
เส้นใบ
อ่า
เส้นใบ
อ่ายกมือ
เส้นใบ
อ่ะ เส้นใบเป็นเป็นลักษณะยังไงเอ่ย
ถ้าจะเป็นเดี่ยวจะเป็นเรียวโค้ง
อ่าเดี่ยวจะเป็นเส้นเรียวโค้ง อ่าถ้าเป็นเส้นคู่ล่ะ
ตรงครับ เป็น เส้นตรงครับ
เออเพื่อนบอกเป็นเส้นตรงเส้นตรงเส้นเดียวป่ะ
ไม่ครับหลายเส้นครับ
ไม่ใช่ เออมีหลายเส้นนะครับมีหลายเส้นเลยเป็นลักษณะคล้ายเส้นใยเลยในใบนั้นใช่ไหมแล้วมีอะไรอีก ใบแล้วมีอะไรอีก
ลากลาก
เออระบบรากรากเป็นยังไงรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นไง
จะเป็นแผล
ฮะ
ลากลากใบเรียงเดี่ยว
อ๋อจะเป็นราก
ฝอย
อ่ารากฝอยแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ล่ะ
ลากแก้ว
จะเป็นราก
แก้ว
รากแก้วอ่าต่อไปเรื่องของอะไรอีก
ลำต้นลำต้น
อ่าเรื่องของลำต้นลำต้นเป็นยังไง ลำต้นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นยังไง
ก็ป้องเห็นชัดเจนครับ
เป็นอะไรนะ
ก็ป้องเห็นครับ
เออ อ่าดังๆเออเป็นข้อปล้องมองเห็นชัด
ก็ป้องเห็นชัดเจนครับ เย้
เจนอ่าแล้วถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ล่ะ
ข้อป้องจะมองเห็นชัดเจนครับ
เป็นข้อป้องไหม
ไม่
เป็นข้อป้องไหม
ไม่
เออมันจะไม่เป็นข้อปล้องลำต้นเป็นยังไงขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่
ใหญ่
เมื่อนักเรียนรู้ถึงหลักการดูแล้ว นะครับรู้ถึงหลักการดูแล้วต่อไปเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้เรียนได้ทำนะครับเราลองมาพิจารณานะครับว่าพืชที่ครูกำหนดให้เล่นเกมในวันนี้เนี่ยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือเป็นพืชใบเลี้ยง ใบเลี้ยงคู่นะครับโดยการเล่นเกมโดมิโน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่โดยใช้ ลักษณะนะครับทั้งห้าลักษณะเนี่ยในการเล่นเกม
เนี่ยอันนี้คือ
อ่าลองพิจารณาเลยนะครับจากสิ่งที่ครูให้นะครับ อ่าลองดูนะครับลองพิจารณาถามว่าจากสิ่งที่ครูให้เนี่ยถามว่ามันจะตรงกับกับภาพที่ครูให้ไหม
ไม่ครับ
ตรงหรือไม่ตรง
ไม่ตรงครับ
อ่าไม่ตรงนะครับเพราะเวลาเรามาเล่น โดมิโนแล้วเนี่ยเราจะต้องมีวิธีการต่อนะครับแต่ก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ย เราก็ต้องมาหาผู้เล่น คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามและคนที่สี่ก่อนนะครับเพราะแต่ละกลุ่มที่ครูให้เนี่ยจะไม่เท่าจำนวนไม่เท่ากันเออผู้เล่นคนที่หนึ่งยกมือ อ่า อ่าทำการวางได้เลยผู้เล่นคนที่หนึ่งทำการวางได้เลย นะครับอ่าวางเป็นอันดับแรก อ่าวางหรือยัง อ่าเวลานักเรียนเล่นนะครับนักเรียนนักเรียนต้องดูด้วยว่า เวลานักเรียนเล่นเนี่ยดูด้วยนะว่า นักเรียนจะต้องตรวจคำตอบว่าสิ่งที่เพื่อนตอบเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะครับถ้าเพื่อน ตอบผิดเพื่อนคนที่ลงเนี่ยจะถูกหักสองคะแนน นะครับจะถูกหักสองคะแนน มะขามมะขามมะขาม ฮะ
ใบใหญ่ใบเลี้ยงคู่เอ้ยอันนั้นอะใบเลี้ยงเดี่ยว
มะขามอ่ะ มะขามเป็นอะไร
ใบเลี้ยงคู่ครับใบเลี้ยงคู่
เออต่อให้
เลี้ยงเดี่ยว
หืม
เอ็งเอ็งก็ดูบนโทรทัศน์ดิ
เออ
ไปยิงค่ะ
อ่ะดูสิถูกต้องตรวจคำตอบไหมใครคนที่หนึ่ง
ขาไม่ใช่ ไม่ใช่ขาใบเลี้ยงคู่
อ่า
ขาใบเลี้ยงคู่
ได้ไหม
ของลบ
อ่าเก็บไว้ก่อน
ไอ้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 ก็ดู ไม่เดี๋ยวเขา
อ่าต่อได้เลย
ครับ
ดับไปแล้ว เอาวางดีๆวางให้เรียบร้อยหน่อยอ่าดูเวลาเล่นเกมอ่าถ้าไม่ได้ให้ คนถัดไปต่อได้เลยนะ ถ้าเราไม่มี ให้คนถัดไปได้เลย อ่าใครผู้ชนะยกมือไว้รอเลย อ่าลองดูนะ อ่าถูกต้องไหมลองตรวจคำตอบสิถูกต้องเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ
ถูกต้องไหม เดี๋ยวก็พูดเป็นอะไรก็พูดเป็นอ่ะ กิจกรรมวันนี้นะครับที่ครูให้เรียนเล่นเกมเนี่ยนะครับ เรารู้อยู่แล้วแหละว่าในกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยวฉะนั้นกิจกรรมนี้เนี่ยจึงสรุปได้ว่าการสังเกตพืชใบเลี้ยงคู่และ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีลักษณะที่ แตกต่างกันนะครับจะมีที่ลักษณะที่แตกต่างกันฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสังเกต ลักษณะที่ครูกำหนดให้ทั้งห้าลักษณะนะครับ ในการที่เราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับบอกได้ว่าพืชชนิดไหนเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวพืชชนิดไหนเป็นพืชใบเลี้ยงคู่โดมิโนที่นำมาเล่นเกมในวันนี้ก็เช่นกันถามว่าเป็นพืชที่อยู่ไกลตัวเราไหม
ไม่
ไม่ได้ไกลตัวเลยเป็นพืชที่อยู่ในโรงเรียนของเราและก็พืชที่อยู่ในชุมชนของเราฉะนั้นถ้าเราไม่รู้วิธีการดูเราจะตอบได้หรือไม่ว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชใบเลี้ยงคู่ ตอบได้ไหม
ไม่ได้
ตอบไม่ได้ฉะนั้นเมื่อเราเรียนไปแล้วเราจะต้องนำไป ใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นะครับเราจะต้องตอบให้ได้ นะครับในการศึกษาเรื่องพืช
เมื่อกี้หนูเล่นเกมอะไรไปกันคะ
โดมิโน
โดมิโนอะไรเอ่ย
โดมิโนใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่
สนุกไหมคะ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกค่ะ
อยากเล่นอีกไหมคะ
ยา
อยากเล่นเกมอะไรอีกล่ะ
โดมิโน
โดมิโนเหมือนเดิมนะคะ แล้วหนูได้ความรู้อะไรจากการเล่นเกมนี้บ้างคะ
ได้รู้ว่าใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่มันแตกต่างกันยังไงค่ะ
โอ้ เยี่ยมมากเลย ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ